ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่จากอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับก็ลงตรวจสอบการก่อสร้างรีสอร์ทที่ไปทับที่สปก.แล้วก็สั่งให้หยุดดำเนินการทันทีนะครับรอผลการตรวจสอบโดยคุณชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการผู้ นายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับก็มอบหมายให้ทางปลัดอาวุโสของอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นำกำลังอาสาสมัครจากกองร้อยอาสาสมัครเมืองอุตรดิตถ์ไปตรวจสอบการก่อสร้างรีสอร์ทครับอยู่ที่ หมู่ห้าตำบลขุนฝางอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับหลังจากมีคนร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมครับบอกว่ามีนายทุนเนี่ยไปสร้างอาคารแล้วก็ตัดต้นไม้เตรียมจะเปิดเป็นรีสอร์ทนะครับในที่ดินสปก.ซึ่งติดกับแหล่งลำห้วยฝางพื้นที่ที่เสี่ยงเกิดดินโคลนถล่มชาวบ้านเขาก็เลยกลัวฮะว่าถ้าเกิดสร้างแบบนี้มันอาจจะทำให้มีผลกระทบนะครับต่อทางน้ำได้ครับ
ค่ะตอนจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยเห็นว่ากำลังก่อสร้างซุ่ม ซุ่มกันก่อสร้างที่พักแล้วก็มีบ้านพักอาหารในรูปแบบของรีสอร์ทด้วยนะคะเอ่อคือดูจากในพื้นที่แล้วเนี่ยมันเป็นไม้ห่วงห้ามของกรมป่าไม้ที่ถูกตัดโค่นลงมาค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจยึดแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีข้อหานำไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตมาก่อสร้างในพื้นที่ค่ะ
ครับ ส่วนเจ้าของนะฮะชื่อว่าคุณสุกัญญาก็ชี้แจงบอกว่าเจตนาจริงๆคือการทำฟาร์มผักนะครับหรือว่าพืชออร์แกนิกแล้วก็เป็นการทำเกษตรแบบพอเพียงอนาคตก็อาจจะขยายเป็นพื้นที่แหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนไม่ได้มีการทำรีสอร์ทแล้วก็ไม่เคยทราบนะว่าที่ดินแห่งนี้เป็นของสปก.และห้ามมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างด้วย